สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้กับวิถีชีวิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะ ก็จะพา เล่นเฮียนน้อยเออรายการเล่นเฮียนน้อยให้คนเบิ่งนะครับนี่ อันนี้คือดอกอัญชันนะฮะเขาก็ไปทำเป็นน้ำยาย้อมผมได้ แต่เขาบอกว่าเอามากินกับส้มตำก็อร่อยนะ นี่ดอกอัญชัน ไก่ก็กินดีดี ดอกอัญชันนี่ อืม อืม นี่ ดอกอัญชันนี่ไก่ก็กินนะ นี่ โยนปุ๊บนี่กินเลย เอ้ย นี่ แต่ไอ้ ไอ้เจ้าลูกเจี๊ยบนี่มันกินได้หรือเปล่าเนี่ย ดูเจ้าลูกเจี๊ยบกินได้ไหม อ่ะอ่ะ อ่ะ เจ้าลูกเจี๊ยบมันกินได้ไหมเออมันก็กินได้เหมือนกันนะ เออ เอา ส่วนดอกคุณนายตื่นสายเนี่ยกินไม่ได้นะครับ อ่านี่กินไม่ได้นะ ดอกคุณนายตื่นสายมันก็มีสีเหลืองบ้าง สีขาวบ้างนะครับสีเหลืองสีขาวสีอะไรนะสีออกส้มๆบ้างนะครับแล้วก็ อ่า สีชมพูเอออันนี้เป็นดอกสีชมพูปลูก ปลูกไว้ดูเล่นแหละดอกคุณนายตื่นสายเออมันชอบบานใส่แดดตอนสายๆเขาก็เลยเรียกว่าดอกคุณนายตื่นสายนั่นเอง มาทีนี้ มาหา พูดเรื่องแนวกินกันเอา แนวกินกันนะครับอันนี้ก็เป็นเห็ดฟางที่ไปเก็บมาเมื่อเช้า เห็ดเฟี้ยงหน่อยคือเก่าเราพี่น้องนะฮะ เห็ดฟางน้อยเหมือนเดิมนะฮะล้างเสร็จแล้วนะฮะได้ประมาณนี้ นะครับได้ประมาณนี้แต่ก่อนเราหมกใช่ไหม เออแต่ก่อนเราทำหมกสอง อี พี แล้ววันนี้เราจะทำเป็น แจ่วเห็ดฟางเออมันนี่เห็ดแจ่วลองเบิ่งดูมันสิแซ่บบ่มันสิเข้าท่าบ่พ่อพี่น้อง เออมันจะเข้าท่าเหมือนเอาเรือมาจอดไหมนะฮะเอาไปเดี๋ยวไปเห็ด เห็ดแจ่วเห็ดฟางหรือป่นเห็ดฟางแซ่บๆจวดๆนะพี่น้องไปโอเค วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข เอา นะฮะจากเดิมว่าจะทำแจ่วเออว่าจะทำแจ่วเห็ดเฟี้ยงนะพี่น้อง นะครับว่าจะเห็ดแจ่วเห็ดเฟืองแหละแต่ว่าพอเอาไปอัน อันลวกน้ำร้อนแล้วมัน จากเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันยุบลงเหลือแค่นี้เอง <laughs> นะฮะก็เลยตัดสินใจว่าหลังจากที่เราลวกเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ ตัดสินใจว่าเราเอามาแกงใส่ เนี่ย อันนี้พ่อพี่น้อง แกงอาหารตามฤดูกาลบ้านเฮานี่แหละ เกินว่า อัน แกงผักอีหลอกเออนี่ แกงผักอีลอก นี่ นี่ ก็เลยเอามาแกงใส่ผักอีลอกแต่เห็ดเห็ดมันอะเนี่ย เนี่ยเห็ดอะมันได้น้อยนิดเดียวมันไม่พอจะทำแจ่วเออมันบ่พอสิอันเห็ดป่นเห็ดนะฮะมันหน่อยโพด <laughs> มันโดนน้ำแล้วมันยุบลงเออโดนน้ำแล้วมันหดลงนะฮะเลยเอามาแกงใส่ อ่าผักอีลอกนี่แหละ นะฮะนี่ เออนี่ เราก็เลยทำมาเป็นแกงผักอีลอกเออนี่ เดี๋ยวก่อน เปลี่ยนมุมก่อน นี่ จะได้ฟิลดีหน่อยเออ อ่า นี่ เดี๋ยวเอาให้ดูชัดเพราะแสงมันไม่ค่อยดีนะฮะนี่ แกง แกงอันนี้คือแกงผักอีลอกแกงผักอีลอกบรรยากาศทุ่งนาของเรานะฮะนี่กินอาหารแบบอ่าบ้านๆนะฮะเออกินอาหารแบบอ่าตึกโคกเอออาหารป่าเราก็ต้องมากินที่ป่าที่โคกเรานี่แหละนะฮะนี่อ่า นั่นแหละครับ แสงไม่พอหาแสงก่อนเป็นคนหิวแสง เออช่วงนี้หาแสงนะเนี่ย อ่ะ นี่ เออนี่เห็นไหม นี่จะได้เป็นบรรยากาศดีๆเออนี่ ผักอีลอกเอาไปโอเค นะฮะน่าจะแซ่บอยู่ <laughs> ไปนะฮะกินข้าวท้ายหลายๆนะฮะ เออเราถ่าย เขาเรียกอะไร ถ่าย ถ่ายเยอะไม่ดี นะฮะ ถ่ายเยอะไม่ดีใครมาอะไรเนี่ยทำไมแขกรับเชิญเราเยอะจัง เออ นี่ วาบเออ เราก็จะเริ่มจากการ เขาเรียกอะไร เอาไป แกงเขาก็จะแกงใส่ แบบธรรมดานี่แหละนะฮะแกงใส่ อ่า ยอดมะขามอ่อนเออยอดมะขามอ่อนเขาก็จะใส่ อ่ากระเทียม เออ กระเทียม นะฮะตะไคร้ เออกระเทียม ตะไคร้ หอมแดง แล้วก็ อ่ น้ำปลาร้าเออแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเราจะมันจะได้แล้วก็ผักอีตูลาวหรือใบแมงลักอืมอีตูลาวหรือใบแมงลักนะฮะ เดี๋ยวน้ำมันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยนะฮะ เออมันจะติดเปรี้ยวจากใบมะขามอ่อนมานิดนึงแต่สดมันจะลงเขาลงคอ มีติดหวานของ ติดหวานของเห็ด ติดหวานของเห็ดแล้วก็ติดหวานของ ไอ้ผักอีหลอกมาหน่อยนึงนะฮะนี่ นี่ เดี๋ยวมันสิคำใหญ่โพดมันสิลวกปาก ตักคำน้อยๆก่อนมันมันจะลวก อืม เป็นอาหารตามฤดูกาลนะพี่น้อง เรียกเมนูนี้เนี่ย เมนูนี้เป็นเมนูสุขภาพเพราะว่า ไม่ได้มีเนื้อสัตว์เลยนะฮะ <laughs> มีแต่ผักอ้อยต้อยแต่ก็จะได้โปรตีนเออจากเห็ด นะฮะเห็ด เห็ดมันก็จะมีโปรตีนเนาะเห็ดฟางเขานี่นี่ เห็ดฟาง ว่าจะแจ่วเพราะว่าเอาไปทำน้ำพริกเนี่ยนะฮะ เห็ดฟางเนี่ย เอาไปเห็ดแจ่วนี่ก็แซ่บเด้แต่ว่ามันหันได้หน่อยโพดเดี๋ยวมื้อหลังเก็บได้หลายๆยังค่อยมาเห็ดแจ่วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เอามาแกงใส่ผักอีลอกก่อนดูซิมันจะเข้ากันไหม ก็โออยู่นะ โล่งคอ โล่งคอ นี่ แกงผักอีลอกแซ่บๆจวดๆให้พี่น้อง อาหารตามฤดูกาลเขาเรียกหากินตามภาษา <laughs> หากินตามมีตามเกิดเฮานี่แหละนะฮะ ลืมเป่า <laughs> อืม มันจะกลายเป็น ผักที่เก็บความร้อนจักหน่อยหนึ่งนะฮะเวลากินเขาก็ต้อง อย่ากินคำโปม เอออย่ากินคำโปมกินคำหน่อยๆเพราะว่ามันเดี๋ยวมันสิลวกปากคือจังหันนี่นะฮะอันนี้เอียงเนี่ย โอ้ อันนี้โมเมนล่ำแกมันนี่นี่ นะฮะ โมเมนโมเมนล่ำแกอันผักอีหลอกนี่อันนี้เป็นอันล่ำตะไคร้ <laughs> เขาทุบใส่เป็นอันอย่างนี้เลยเออนี่ตะไคร้เราไม่กินแล้วก็ ฟิว คือลงสระน้ำลงบ่อน้ำไปนะฮะ อืม นี่ ต้องตัก คำน้อยๆอย่างนี้เพราะว่ามันร้อนนะฮะเออมันร้อน อืม จะพอดี ลืมลืมแก้ว จำแก้ว จำปลาร้าบองอ่ะเออจำแจ่วบอง สักหน่อยนี่ จะสุดยอดก็นี่เลย นะฮะแต่ว่า ถึงขนาดว่าบ่ได้จำเนี่ย ก็แซ่บเหมือนเดิมเพราะว่า เราจะได้กินปีละครั้ง เพราะว่ามันจะแตกยอดขึ้นต้นมันเนี่ยแค่ปีละครั้ง ก็ถึงจะเก็บมาแล้วก็เอามาปอกมาปอกมาปอกแล้วมาแกง แกงต้องมีเทคนิคในการแกงด้วยพี่น้องอืม อืมเอา <laughs> ยอดบักขามข้าเขียวนะต้องมีเทคนิคในการแกงนะฮะถ้าแกงบ่ถึกลักเนี่ยมันจะคันอืมเวลาเราลอกเนี่ยมันจะคันมันจะมี อ่าสารที่ทำให้มันคันเป็นเป็นผื่นเป็นคันอยู่ต้องทำนะถ้าว่าแกงให้เข้ากันเนี่ย หรือไอ้ไม่อยากให้มันคันเขาบอกเอาไปต้มเอาไปต้มใส่ยอดใบบักกอกซะก่อนใส่บักกอกน้าซะก่อนนะฮะมันจะลดความคันได้เวลากินมันจะบ่ได้คันคอนะอันนี้ก็ เอาเราเอาไปต้มใส่ใบบักกอกแล้วนะฮะบักกอกน้าเขาเนี่ย มันกับบักคันนะฮะ มันกะกินได้นะฮะ เห็ดฟางเนี่ย เห็ดเฟี้ยงหน่อย เห็ดเฟี้ยงหน่อยหรือเห็ดกอหญ้านะฮะมันก็เกิดขึ้นตามทุ่งหญ้าสนามหญ้าทั่วไปต้องดูดีๆนะฮะมันจะมีเห็ดอื่นปนด้วย ต้องเบิ่งดีๆนะฮะ นี่ คนเขาก็เก็บกันใครถึงก่อนก็ได้เก็บก่อนใครมาทีหลังก็อดเก็บไป <laughs> นะฮะมันก็เป็นเห็ดที่เกิดขึ้นตาม ฤดูกาลนะครับตามฤดูกาล เออ นะครับตามฤดูกาล อ่า รสชาติมันก็จะ เออก็เรียกว่า อัน พอกินพอได้ กับว่าได้แซ่บทั้งหลายดอกแต่ว่าไม่เห็น พอได้กินแซ่บยังปีเออไม่ใช่ปีละครั้งอ่ะมันก็ต้องแบบมีความพิเศษบ้าง นะฮะ หอม หอมเห็ดฟาง อ่ะมันเริ่มเย็นแล้ว ว่างไว้โดนล้ม ล้มหยุดถงหน้าเนี่ยมันพัดดีเย็นแล้วให้พี่น้องกินข้าวโป่มได้มาเนี่ยมา แกงผักอีลอกกินแบบคำโปมโปมแซ่บโพดคำโปมจวด กินคำโป่มได้แล้ว ต้องกินคำใหญ่ๆมันถึงจะแซ่บนะฮะเออ กินคำใหญ่ๆ นะครับกินคำใหญ่ๆ กับรายการ กับรายการที่มีชื่อว่า กินเข่าคำใหญ่ๆให้คนเบิ่ง <laughs> ได้ความหอมของน้ำปลาร้า ได้ความ เปรี้ยวของยอดมะขามอ่อน ได้ความหวานของไอ้ อ่าผักอีหลอกอ่อนๆนะฮะได้ความหอมของเห็ดฟางมันเป็นมิติที่ อ่าเข้ากันนะฮะเป็นอาหารพื้นบ้านนะฮะเป็นอาหาร อ่า พื้นบ้านที่ อ่าใครที่รักสุขภาพเออคนที่ อ่ามักสุขภาพเนี่ยเห็นไหมมันไม่มีไขมันนะมีแต่ผักล้วนๆ <laughs> สุดยอด มีแห้ง เวลาได้ซด เวลาได้ซดพวก ซดน้ำแกงร้อนๆเนาะพวกที่มันใส่สมุนไพรใส่ผักที่แบบออกทำนองสมุนไพรเนี่ยเออสดแล้วมันมีแห้งอยู่ด้วยพี่น้อง เออเนาะสดแล้วมีแห้งมีกำลังเหมือนสึกมันมันมันไม่ใช่มันมีแห้งคืออะไรคือมันสดชื่นอ่ะ พอได้ซดน้ำประเภทแบบเครื่องแกงที่มันแบบเป็นสมุนไพรมันจะสดชื่นนะ เออเป็นคือผมวะผมว่าสดนี่มันสดชื่นเนี่ย บรรยากาศก็ดี บรรยากาศก็ดี แนวกินก็แซ่บ อืม บรรยากาศก็ดี แนวกินก็แซ่บนะฮะถ้าอยากให้แซ่บก็นี่เนี่ยหันมี อัน หันมีผู้สาวซ้ำหน่อยมันนั่งกินน้ำนี่มันแซ่บก็นี่แซ่บคักก็นี่พ่อแม่พี่น้องนะฮะลมพัดจน อันผมยุ่งเหยิงไปแล้วเนี่ย <laughs> นะฮะถ้าได้ ผู้สาวซ้ำหน่อยมานั่งกินน้ำนี่แซ่บคักก็นี่อีกคนนี้เดี๋ยวนี้ <laughs> แต่ผู้สาวเขากินเป็นหรือเปล่าไม่รู้มันเป็นอาหารพื้นบ้านเป็นอาหารโบราณ สาวๆคงจะไม่ชอบเขาคงจะชอบแบบพวก เค เอฟ ซี เซเว่นเซน อ่า เอ็ม เค Suki อะไรประมาณนั้น <laughs> อันนี้เขาคงจะ อ่าเขาคงจะกินไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยถนัดเหมือนกับเราแต่เราเป็นคนบ้านนอกไง มันก็เลยต้อง กินแซ่บกว่าเขาเออเราคนบ้านนอกมันแซ่บอยู่แล้วนะฮะ แซ่บ แซ่บแล้วแซ่บอีกว่าแม่นเพิ่นใส่ผงชูรสหลายบ่หึ ไม่ใช่ไม่ใช่ใส่ผงชูรสเยอะบ่ทำไมมันแซ่บอย่างนี้ อืม ทำไมมันแซ่บอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าใส่ผงชูรสเยอะเกินไปบ่ทำไมมันนัวมันแซ่บ <laughs> ว่าแม่นใส่ผงชูรสเบิดสองห่อมาสิพี่น้องนะฮะ เขาเรียกว่า อ่า ใส่เครื่องปรุงได้ balance กันได้พอดีนะฮะรสชาติมันก็เลยออกมาแบบ แซ่บนัวจนผัวลืมนะฮะ ว้ากินไปกินมากินไปกินมาเบิดจานเราให้พี่น้องเอา สุดยอด เอานะครับ กินอิ่มแล้ว นะฮะกินอิ่มแล้วเอาลมมันพัดโดน ลมมันพัดโดนไมโครโฟนเดี๋ยวมันมีเสียงลมอ่า อ่ะ เอา เออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะ นะฮะอิ่มแล้วนะครับทีนี้ก็ได้เวลา ของหวานของหวานเฮ้ามือนี่ อืมยอดใบบักขามติดแขว <laughs> นะฮะ อ่ะ ของหวานของเรานะครับนั่นก็คือ อ่ามังกรแก้วหรือแก้วมังกรนะครับเออแก้วมังกรนะครับ ก็ส่วนมากเขาก็จะใช้การ การหั่นใช่ไหมฮะเออ เขาจะใช้การหั่นนะฮะเขาจะใช้การหั่นแต่ผมเนี่ยนะฮะ ก็จะปอกกินเลยเพราะว่ากินคนเดียว <laughs> เราแกะออกนี่นะฮะนี่ แกะออกฟ้าบว้าว หวาน หน่วยหน่อยเนี่ยผมหวานหวานกว่าหน่วยใหญ่เด้ แก้วมังกรเนี่ย พันธุ์ที่มันเป็นลูกน้อยๆอ่ะ พันธุ์ที่มันเป็นลูกเล็กๆอ่ะ ผมว่ามันมันมันจะหวานไหมผมว่าหวานกว่าลูกใหญ่อ่ะ ลูกใหญ่น้ำมันเยอะมัน มันมันจะจืดลงไปอ่ะอันนี้มัน เห็นไหมเนี่ย ลูกเล็กๆเอง นี่ ลูกเล็กๆผมว่ามันหวานนะ มันหวานกว่า นี่ อ่า นี่ ลองชิมดูว่า หวานเจี๊ยบพุ่งจูดไหมเออมันจะหวานเจี๊ยบพุ่งจูดไหม หวานเจี๊ยบพุ่งจูด หวานเจี๊ยบพุ่งจูด หวานนี่หน่อยอ่ะหวานไหมพี่น้อง เออหวานดี อืม อืม อ่ะนะนะครับวันนี้นะฮะเป็นคลิปเบาๆนะครับเป็นคลิปเบาๆวิธีการเฮ็ดอาหารนี่บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เห็นดอกพี่น้องเพราะว่ามันคลิปมันยาว นะครับเอาแบบสั้นๆวันนี้จะทำแบบสั้นคือ อ่า เปิดคลิปมาแล้วก็นั่งกินข้าวเลยเออกับรายการกินข้าวคำใหญ่ๆให้คนเบิ่ง <laughs> นะฮะนะครับที่แรกก็ว่า ไปเก็บเห็ด ที่แรกก็ว่าสิเห็นแจ่วเห็ดนั่นแหละแต่ว่าเฮามันเห็ดมันสุกแล้วมันหดลงมันนิดเดียวนะฮะก็เลยเอาเปลี่ยนใหม่ก็เลยมาแกงใส่ผักอีลอกนี่แหละ เออมาแกงใส่ผักอีลอก นะฮะ ให้มันพอได้ใส่กันไปซะนะฮะที่แรกก็จะว่าสิแกงแต่ผักอีลอกนั่นแหละมันนี่ก็ เอามีเห็ดมากอะใส่ลงไปนะฮะเออก็เป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นอาหาร อ่าพื้นบ้าน โอ้ลมพัด ลมพัด นะครับ ก็เป็นอาหารตามฤดูกาลนะครับอาหารพื้นบ้านมันก็เกิดอยู่เทิงโคกหมดละนะฮะบนโคกบนโคกคืออะไร <laughs> ก็บนป่าในป่าเนี่ยขึ้นไปทางเนี้ย เออมันก็จะเป็นป่าชุมชนนะเป็นป่าชุมชน ที่ อ่าประชาชนคนที่อยู่รอบข้างเขาก็จะไปหาเก็บของป่ากันกับพวกประเภทเห็ดหน่อไม้หน่อโจดผักสาบ เอ่อผักอีหลอกนะครับก็แล้วแต่ อ่า แล้วแต่ว่าไผสิหาอิหยังได้นะครับเออก็แล้วแต่ว่าใครจะหาอะไรได้นะฮะอย่างวันนี้ก็ได้เห็ดได้ผักอีลอกมาก็แกงใส่กัน นะฮะก็พอได้อิ่มไปโดยที่ไม่ได้ใช้ตังค์สักกะบาท เออแก้วมังกรนี่ก็ปลูกเองเนี่ยพี่น้อง เออแก้วมังกรก็ปลูกเองนะฮะก็ไม่ได้ซื้อสรุปแล้ววันนี้ก็ไม่ได้ซื้อนะฮะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านวิถีชาวบ้านนะครับวิถีชีวิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับวิถีพอเพียงเออนะฮะก็ อ่าเขาเรียกอะไร อ่าไม่ได้กินไขมันด้วยเออเรากินแต่ผักเออเพื่อสุขภาพที่ดีแล้วก็ อ่าเว้นมากินผักสัก วันสองวันนะครับให้ร่างกายมัน อ่าลำไส้ระบบร่างกายมันทำความสะอาดด้านในนะฮะเออเว้นเนื้อสัตว์ได้ก็เว้นได้เพิ่มพี่น้องนะอาทิตย์ละมื้อสองมื้อก็ยังดีนะครับเออก็เหมือนเดิมแหละมันมันก็สู้เนื้อสัตว์ไม่ได้อร่อย <laughs> แต่ว่าใครที่เขาเรียกอะไร อาจจะทำการ อ่าทำความสะอาดในร่างกายก็กินประเภทผักสักวันสองวันอะไรให้มันล้างออกอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ค่อยมากินอาหารตามปกติเออก็ดีเหมือนกันนะเออเป็นการทำความสะอาด ในอันนี้เรา นะครับอ้าวโอเคนะครับ เว้าหลายใหญ่ห่างโอ้เวลานี่ว่าสิเฮ็ดคลิปสั้นๆยาวคือเก่า <laughs> เว้าดูเออเว้าดูนะฮะเว้าดูน้ำลายฟูมปากสังคมรังเกียจ <laughs> นะฮะอ้าวโอเคนะครับสลับกันไปกับรายการอ่าส่องพระดูพระข้อมูลเล็กน้อยสลับกันไปกับเวลาอ่ารายการนั่งกินข้าวแล้วก็เว้านัวหัวมวนกันไปนะครับผมอ้าวโอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายกินแล้วก็นอนเป นอนแล้วก็ ฝันฝันว่า ฝันว่าอะไร ฝันว่ามีคนมาบอกเลข <laughs> เอาไปโอเคครับผม